สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เสื้อผ้าบริจาคธรรมดาธรรมดา แต่มีของในกระเป๋าที่ทำให้ยายแทบเป็นลม เรียกได้ว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเมื่อยายมะกันวัย เจ็ดสิบหก เผลอบริจาคเสื้อผ้า พร้อมลอตเตอรี่ถูกรางวัลกว่า แปดสิบสอง ล้านบาท เริ่มจากคุณยายมิลเดรด ซิโมนเนรีลูโต วัย เจ็ดสิบหก ปี จากรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา กลายเป็นข่าวดัง เมื่อพบว่าตัวเองถูกรางวัลแคช ห้า มูลค่ากว่า แปดสิบสอง ล้านบาท แต่กลับลืมว่าซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุม และบริจาคเสื้อตัวนั้นไปอย่างไม่รู้ตัว และยายมิลเดรดเล่าว่า ซื้อลอตเตอรี่แบบไม่ได้ตั้งใจ ตอนเดินซื้อของและหย่อนมันไว้ในเสื้อคลุมตัวเก่า ผ่านไปสองสัปดาห์ จึงนึกขึ้นได้ และตรวจผลรางวัลก่อน พบว่าหมายเลขตรงเป๊ะทุกตัว เป็นเงินกว่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อดีใจสุดขีด และพยายามหาลอตเตอรี่กลับนึกออกว่า เสื้อตัวนั้นถูกบริจาคไปกับเสื้อผ้าเก่าทั้งหมด ให้มูลนิธิเวียดนามเวทีแรนออฟอเมริกา แล้วและไม่มีทางรู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ถึงแม้ยายจะรีบติดต่อขอเสื้อคืน แต่ก็สายเกินไป เสื้อผ้าถูกกระจายไปหลายแห่งทั่วประเทศ ไม่มีทางตามคืนได้ และที่แย่กว่านั้นคือบริษัทลอตเตอรี่ยืนยันชัด ต้องมีใบจริงเท่านั้น ถึงจะขึ้นเงินได้ ซึ่งลอตเตอรี่ของยายจะหมดอายุในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้เธอต้องอยู่กับความเสียใจเกือบหนึ่งปีเต็ม เรื่องนี้กลายเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่ว่า อย่าลืมว่าลอตเตอรี่คือเงินสด ถ้าหายก็หายเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ